มากับสมาร์ทโฟนสีใหม่ครับ ตัวนี้เป็น Samsung Galaxy A สองสาม ห้า จี สีใหม่เนี่ยถือว่าสวยมากๆนะครับ ชื่อว่าสี Silver Bright นั่นเองครับ ตัวนี้ความพิเศษก็คือราคาของเขาต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท ก็คือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ยังมีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กับทาง Samsung นานถึง สิบห้า เดือน แต่สีใหม่จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน ฝาหลังนะครับของ Samsung Galaxy A Series เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติกสีเรียบๆไปเลยสีเดียวนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยแหวกแนวมากๆนะครับ เพราะว่าให้ความแวววาวแล้วก็ไล่เฉดสีทันสมัยกับตลาดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ตัว body เนี่ยดูด้วยตาเปล่าแทบจะเป็น unibody นะ แต่ว่าเป็นการประกบแต่ทำออกมาได้ค่อนข้างเนียน การจับถือทำได้ถนัดมือดีนะ เพราะว่าขอบเครื่องจะมีความโค้งเล็กน้อยนะครับ ปุ่มรอบๆเครื่องเนี่ยก็มีปุ่ม power ปุ่มปรับเสียง ซึ่งปุ่ม power ก็เป็นตำแหน่งของ fingerprint scan ด้วย ด้านล่างก็จะเป็นตำแหน่งของพอร์ต Audio Jack สามจุดห้า ซึ่งเขายังมีมาให้นะครับ แล้วก็จะเป็นไมโครโฟน แล้วก็ ยู เอส บี Type C ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ แล้วก็ลำโพงครับ ด้านบนมีลำโพงเหมือนกันแต่เอาไว้โทรอย่างเดียว เวลาดูคอนเทนต์เนี่ยลำโพงจะออกด้านล่างเพียงด้านเดียวนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นตำแหน่งของถาดซิมตัวนี้เนี่ยสามารถใส่ได้สองซิม แล้วก็ใส่สล็อตตัว เอส ดี card ได้ด้วย ตัว เอส ดี card สามารถใส่สูงสุดได้ที่หนึ่งเทราไบต์สำหรับความจุสูงสุดนะครับหน้าจอวัดตามแนวทะแยงเนี่ย หกจุดหก นิ้วก็ถือว่าใหญ่กำลังดีนะ ภายในหน้าจอตัวนี้เป็น พี แอล เอส นะครับ ก็ถึงแม้ว่าจะไม่ได้สีสันสดใสเท่า โอ แอล อี ดี ครับ แต่ส่วนตัวมองว่าใช้งานแล้วโอ๊ตพอใจแล้วนะครับ เพราะว่าในเรื่องของความละเอียดความสว่างรวมไปถึงสีสันโอ๊ตถือว่าใช้ได้ตอบโจทย์แล้ว อีกส่วนหนึ่งที่ต้องบอกกันก็คือหน้าจอตรงนี้เนี่ยเป็นหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แบบ Adaptive ด้วย A สองสาม ห้า จี มากับ Snapdragon หกเก้าห้า นะครับ เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นกับมือถือต่ำหมื่นสักเท่าไหร่ที่ใช้ชิปตัวนี้นะ แต่ก็มีมาบ้างแหละ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยนะครับ กับ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ที่เขาให้มา ก็การใช้งานก็ถือว่าลื่นไหลดีนะ แล้วก็เมนูเมนูก็มีความคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ ตัวนี้ One ยู ไอ สี่จุดหนึ่ง ละ เมนูเพิ่มเติมด้านบนเนี่ยลองเข้ามาดูแล้วนะครับ ก็จะมีอื่นๆ เอ็น เอฟ ซี มีอะไรอย่างเงี้ยให้เราสามารถ add เพิ่มเข้าไปได้ แล้วก็มี Dolby Atmos ซึ่งโอ๊ตก็งงเหมือนกันว่าลำโพงที่เขาให้มาเนี่ยไม่ใช่สเตอริโอนะ แต่โอ๊ตแอบไปอ่านสเปคแล้ว fact sheet เขาก็บอกว่า Dolby Atmos เนี่ยเป็นการรองรับกับหูฟังหรือว่าลำโพงนะครับที่เป็นอุปกรณ์เสริมนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีโฟลเดอร์ปลอดภัยด้วย ซึ่งโฟลเดอร์ปลอดภัยเนี่ยหลายๆคนอาจจะชอบกันนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยสามารถ จัดการสิ่งที่เราเนี่ยต้องการเพิ่มความเป็นส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ต่างๆ รูปภาพหรือว่าแอปพลิเคชันที่เราเนี่ยต้องการที่จะ add เพิ่มเข้าไปนะครับ ไม่ให้คนอื่นเนี่ยสามารถรู้ได้ โดยจะต้องเห็นไหมกรอก Samsung Account หรือว่าสแกน Fingerprint สแกนทีหลังอย่างนี้นะครับ เป็นการพิสูจน์อัตลักษณ์ต่างๆ การตอบสนองเวลาใช้งานนะ ในเรื่องของความ smooth ก็ดีนะครับ จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ของเขาก็ทำได้โอเคเลยนะครับ อย่างโอ๊ตเนี่ยเข้าแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยได้ Instagram นะครับส่องไปส่องมาสลับไปแอปอื่นนะครับนี่ก็ยังสามารถสลับได้ ลื่นไหลทีเดียวนะครับ ในเรื่องของ Touching ต้องบอกว่าเมื่อกี้ก็แอบมีวืดวืดบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้เกิดบ่อยนัก กับอีกส่วนหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการเชื่อมต่อกันบ้างดีกว่า ความเร็วของ Wi-Fi นะครับโอ test มาแล้ว ตัวนี้ก็อยู่ สามร้อย กว่าๆทั้งดาวน์โหลดและอัปโหลดนะครับ ก็เป็น Wi-Fi เอ ซี ตัวนี้ไม่ได้ให้ Wi-Fi หก มา เรื่องการเล่นเกมเนี่ยโอ๊ตก็รีวิวสมาร์ทโฟนที่ใช้ Snap หกเก้าห้า มาหลายตัวแล้วนะครับ ก็เข้าใจกันดีว่าเป็นชิปตัวกลางๆ ที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะ เพราะว่าในเรื่องของการประมวลผลสามมิติเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปสุดๆนะครับ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ โอเล่นมาทั้งหมดด้วยกัน สาม เกมตามธรรมเนียมมี อาร์ โอ วี Call of Duty แล้วก็ไปจบที่ Genshin นะครับ เกมแรกเนี่ย อาร์ โอ วี ต้องบอกว่าโอเข้ามาโอปรับในเรื่องของภาพนะครับ เอช ดี เป็นแบบสูงมากได้เลยสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็การแสดงผลเนี่ยปรับได้สูงสุดแค่สูงนะครับ จะไม่ได้ถึงกับสูงมากนะครับ แล้วก็ frame rate นะครับโอก็ปรับเป็น frame rate สูงเลย การเล่นเกม อาร์ โอ วี ตัวนี้ไม่มีปัญหาเล่นได้ลื่นๆ การจับถือเนี่ยต้องบอกว่าถือว่าโอเคนะครับ กระชับมือได้เป็นอย่างดี และเรื่อง touching นะ อาร์ โอ วี โอยังไม่พบปัญหาหน่วงหรือว่า touch วืดนะครับ ส่วนตัวนะที่โอเล่นมายังไม่เจอนะครับ ต่อมาเกมที่ สอง นะครับ Call of Duty เกมเนี้ยมันจะต้องมีการปรับในเรื่องของ frame rate แล้วก็กราฟิกนะครับ frame rate เนี่ยโอปรับเป็น max เลยนะครับ แล้วตัวนี้ก็ยังสามารถปรับได้สุดในเรื่องของกราฟิกด้วยนะครับ เข้าเกมมาเนี่ยจังหวะ fight จังหวะบวก จากที่โอเคยเล่นมาบางรุ่นมันจะมี touch หน่วง คือเวลาเราเดินไปเนี่ยมันไม่ไปตามที่นิ้วเราต้องการ แต่ตัวนี้ไม่มีปัญหาตรงนั้น ถือว่าทำงานได้โอเค ในเรื่องของความ smooth ของภาพก็ถือว่าทำได้ดีครับ มาจบเกมที่ สาม นะครับสำหรับ Genshin Impact เกมนี้เนี่ยโอ๊ตเข้ามาต้องบอกว่า default ที่เขาตั้งค่ามาอยู่ในระดับต่ำแล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นสีเขียว แต่เราเล่นเนี่ยเราก็ปรับไประดับปานกลางก่อนแล้วกันลองเชิงนะครับ ก็แถบเนี่ยก็คือเป็นแดงแต่ยังไม่สุดแถบนะ โอก็เลยไปปรับเพิ่มเติมนะครับ เป็น หกสิบ เฟรมเพิ่มเติมแล้วก็ปิด motion blur แถบก็คือเต็มแดงเลยนะครับ พอเข้าไปเนี่ยสำหรับการปรับระดับนี้เนี่ยต้องบอกว่าเข้าไปตอนแรกก็เหมือนจะเดินได้นะ แต่เดินไประยะหนึ่งเวลาปรับมุมกล้องเร็วๆเนี่ยก็มีอาการกระตุกให้เห็นนะครับ อาจจะไม่ได้ smooth มากดังนั้น Genshin Impact ตัวเนี้ยถ้าเกิดแนะนำให้เล่นนะในระดับต่ำเป็นค่า default ที่เขาตั้งค่ามาน่าจะดีที่สุดนะครับ กล้องของ Galaxy A23 5G นะครับ กล้องหลังให้มาถึง สี่ ตัวด้วยกันนะครับ เลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล Ultra Wide ห้า ล้านพิกเซล เลนส์ macro สอง ล้าน รวมไปถึง Depth Sensor อีก สอง ล้านนะครับ ทั้งหมดก็ทำงานร่วมกัน แต่จริงๆ ตัวนี้ต้องบอกว่าความรู้สึกโอ๊ตนะ เขาไม่ได้เน้นการถ่ายรูปแบบหวือหวาสักเท่าไหร่ เป็นการถ่ายรูปแบบ base พื้นฐานก็มีฟีเจอร์มาเล็กๆ น้อยๆสำหรับเมนูเนี่ยถ้าเกิดเข้ามาก็จะมีในส่วนของ Portrait การถ่ายรูปแบบปกติวิดีโอแล้วก็โหมดอื่นๆ ก็จะมีโหมด Pro Panorama การถ่ายอาหาร การถ่าย macro ถ่ายกลางคืนแล้วก็ slow motion ซึ่งเป็นเล็กๆน้อยๆที่ทำได้นะครับสำหรับการถ่ายรูปถ่ายเนี่ยต้องบอกว่าสามารถปรับใบหน้าได้ด้วยในโหมดนี้นะครับ แต่แปลกไหม พอเราตัดไป Portrait จะไม่มีฟีเจอร์ในการปรับโครงหรือใบหน้าให้เพิ่มเติม อย่างเช่นหน้าเนียนหรือว่าปรับ shape ของคางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะไม่มีก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกัน เพราะจริงๆ Portrait มันเป็นการถ่ายเน้นบุคคล และเขาก็ยังมีในเรื่องของฟิลเตอร์มาให้นะคะฟิลเตอร์เนี่ยเราสามารถเลือกที่เขาตั้งมาให้เลยก็ได้เนี่ยมี warm มี cool มี loli อะไรแบบนี้เนาะแล้วก็อีกอันนึงครับคือฟิลเตอร์ส่วนตัวครับเหมาะกับคนที่ชอบคุมโทนภาพถ่ายในโซเชียลมีเดียต่างๆ อันนี้เขาก็จะมีพื้นฐานมาให้แหละแต่เรายังสามารถเพิ่มได้นะครับสมมุติเราไปถ่ายภาพมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยโทนสีภาพอันนี้เราชอบจังเลยเราเลือกภาพนี้มาเป็นฟิลเตอร์ของเราส่วนตัวก็ได้นะครับเวลาเราไปถ่ายที่ต่างๆเราก็จะได้แสงสีประมาณนี้กลับมาด้วยฟีเจอร์ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะครับอ่ะนอกจากนี้แล้วในเรื่องของการถ่าย portrait เรายังสามารถปรับแต่งการเบลอได้ด้วยนะเดี๋ยวเราปรับแต่งให้ดูถ้าเราถ่าย portrait แล้วมัน detect ว่าเป็น portrait แล้วเนี่ยจะมีให้เปลี่ยนเอฟเฟกต์พื้นหลังขึ้นมาแบบนี้นะครับกดเข้ามา อ่ะอันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ปกติแล้วก็สามารถปรับได้ว่าจะเบลอมากเบลอน้อยนอกจากนี้แล้วยังเปลี่ยนลักษณะการเบลอได้อันนี้จะเป็นแบบ spin นะครับด้านหลังก็จะดูเป็นวงกลมหรือว่าจะเป็นซูมก็จะเป็นพุ่งเข้าไปที่จุดศูนย์กลางของรูปนะครับหรือว่าจะเป็นการดูดสีก็ได้สำหรับการถ่ายภาพนะครับผลลัพธ์ที่ออกมาโอ้ถือว่าก็ทำได้ดีนะครับในเรื่องของความคมชัดสีสันอะไรเนี่ยมันก็ดูจัดจ้านดีจนบางครั้งรู้สึกว่าจัดจ้านเกินไปเพราะว่ากล้องตัวนี้หลักการทำงานพอเราถ่ายไปแล้วมันจะประมวลผลปุ๊บนึงแล้วก็เร่งแสงเร่งสีออกมาครับบางทีมันก็เลยอาจจะดูสีสันคมเข้มจนเกินไปครับในเรื่องของระยะเลนส์โอเคเขาให้มาสี่เลนส์ก็จริงนะก็สามารถถ่ายได้แหละแต่ว่าบางมุมบางจังหวะครับรู้สึกว่ามันขาดระยะที่จำเป็นไปอย่างเช่นถ้าเกิดเราต้องการถ่าย portrait ครึ่งตัวที่ต้องการแบบว่าเห็นใบหน้าเราเห็นฉากเล็กน้อยเนี่ยนะครับมันก็ไม่สามารถทำได้อาจจะต้องเดินเข้าไปและพอเดินเข้าไปหน้าตาเราอาจจะบิดเบี้ยวตามไปด้วยเพราะว่ามันมี distortion ของเลนส์ครับเลนส์ที่เขาให้มาเป็นเลนส์ wide และ ultra wide นั่นเองนะครับมันก็จะมีข้อจำกัดในตรงนี้ส่วนอื่นๆมองว่าก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรก็ยังสามารถถ่ายได้อยู่อาจจะไม่ได้สนุกมากนักแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้นะในเรื่องของงานวิดีโอนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง
ทุกคนครับ อากาศช่วงนี้เป็นไงบ้างครับว่าพาทุกคนมาเดินเล่นนะครับ แล้วก็ถ่ายวิดีโอด้วย Samsung Galaxy A สองสาม ห้า จี นะครับ ระยะห่างเนี่ยตรงนี้ประมาณ หนึ่ง เมตร ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเขาให้วิดีโอเนี่ยในการถ่ายเนี่ยความละเอียดสูงสุดที่ หนึ่งพันแปดสิบ สามสิบ เฟรมนะครับ ก็ถือว่าเป็น standard ทั่วๆไปแหละสำหรับสมาร์ทโฟนเสียดายที่ไม่ให้การถ่าย หกสิบ เฟรมมานะครับ แล้วก็กล้องหลังเนี่ยเขาจะมี โอ เอส มาให้ด้วยก็คือการสั่นได้เบาๆครับ ส่วนกล้องหน้าเช่นเดียวกันถ่ายวิดีโอได้ที่ความละเอียด Full เอช ดี สามสิบ เฟรมเช่นเดียวกันครับ แต่จะไม่มีการสั่นมาให้ ก็ลองดูแล้วกันนะว่าคุณภาพที่ได้เป็นยังไงเนาะ
มาสรุปกันนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A สองสาม ห้า จี รุ่น Minor Change เปลี่ยนฝาหลังมาแบบนี้โอ๊ตมองว่าร่วมสมัยมากยิ่งขึ้นตามทันแบรนด์อื่นๆแล้ว เพราะถ้าเกิดภาพจำของเราก่อนหน้านี้ Samsung Galaxy A Series จะเป็นสีใหม่เข้มๆ ก็จะเป็นพาสเทลอ่อนๆ ไปเลยนะครับ แต่สีเนี้ยดูโตขึ้นดูเป็นผู้ใหญ่แล้วก็หรูหรามากๆเลยทีเดียวนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องบอกนะครับในเรื่องของเลนส์การถ่ายภาพเนอะถ้าเกิดเขาให้มา สอง เอ็กซ์ นะครับอาจจะเอาเลนส์ tele มาแทนในเรื่องของเลนส์ macro เนี่ยโอจะถูกใจมากๆเลยครับจะถ่าย portrait ได้สนุกเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนอื่นๆตัวนี้แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์จากที่ลองใช้งานมาในช่วงประมาณ สองถึงสาม วันแบตเตอรี่ค่อนข้างอึดนะครับทั้งในโหมด standby เองก็ดีหรือว่าใช้งานเล่นเกมเองก็ดีแบตเตอรี่เนี่ยลดช้ามากๆเลยแล้วการชาร์จเข้าไปตรงนี้นะครับเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ แล้วก็รองรับชาร์จ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับก็อาจจะไม่ได้เร็วหวือหวาแต่ว่าเป็น standard พอดีพอดีแล้วแหละนะครับราคาโอเคมันไม่ถึงหมื่นก็จริงแต่ว่ามันทอนแค่บาทเดียวมันอาจจะดูแบบ เฮ้ยถ้าเกิดเทียบกับแบรนด์อื่นเรามันอาจจะดูแรงไปหน่อยนะครับแต่คุณก็จะได้ในเรื่องของความสบายใจแหละเพราะว่า Samsung ก็เป็นแบรนด์ที่หลายๆคนก็คุ้นหูกันเป็นอย่างดีก็ลองชั่งน้ำหนักดูแล้วกันว่าถ้าเกิดคุณซื้ออาจจะได้ในเรื่องของความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นนั่นเองสำหรับ Samsung Galaxy A สองสาม ห้า จี เนาะก็ไปลองหาซื้อกันดูได้นะครับถ้าเกิดคลิปนี้ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ